สวัสดีครับเป็นรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ครับหนังสือที่อยู่ในมือผม นี่ก็คือหนังสือกบฏรศหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ การปฏิวัติ ครั้งแรกของประเทศไทยเมื่อ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม นะครับโดย กลุ่มนายทหารหนุ่มนะครับที่ต้องการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับ ก็เป็นหนังสือที่บันทึกโดย ร้อยตรีเหรียญศรีจันทร์กับร้อยตรีเนตรพูนวิวัฒน์ครับ เราจะมาทำการแกะกันครับหนังสือเล่มนี้คลาสสิกมากๆนะครับ เป็นหนึ่งใน ร้อยหนังสือที่คนไทยควรอ่านครับ ผมก็ ซื้อมาเพื่อจำหน่ายในช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ครับ หนังสือเรื่องกบฏรศหนึ่งร้อยสามสิบ ที่อยู่ในมือของท่าน เวลานี้เขียนโดยร้อยตรีเหรียญศรีจันทร์และร้อยตรีเนตรพูนวิวัฒน์ในนาม ของคณะรศหนึ่งร้อยสามสิบเราเปิดดูหน้าในเลยนะครับ เปิดดูหน้าใน สั้นๆครับกบฏรศหนึ่งร้อยสามสิบ สำนักพิมพ์ศรีปัญญาครับ ทั้งบทมีหกบทนะครับ เป็นรายละเอียดนายทหารหนุ่มเริ่มคิดปฏิวัติ ภาคสองได้ทหารและเริ่มวางแผนภาคสามแผนขยาย กำลังทั่วประเทศ และได้สมาชิกผู้หักหลังสี่การจับกุมคณะรศหนึ่งร้อยสามสิบภาคห้าอำนาจ ศาลทหารนะครับภาคหกภายในเรือนจำกองมหันตโทษใครที่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้ก็จะ ย้อนความทรงจำไป ร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับ ซึ่งกลุ่มคณะรศหนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยก็เป็นแรงบันดาลใจของ คณะราษฎรสองสี่เจ็ดห้านะครับ ซึ่งพญาพหลก็ ในวันที่อภิวัตเปลี่ยนแปลงการปกครองสำเร็จก็ บอกว่าก็ได้ท่านเหล่านี้เป็นแรงบันดาลใจครับ แต่ว่าไม่สำเร็จนะครับไม่สำเร็จ หนังสือเล่มนี้ เขียนเสร็จสิ้นในปี สองพันห้าร้อยสอง นะครับเป็นบันทึกความทรงจำสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจแล้วผมเคยไปนะครับก็คือ คุกที่กักขัง คณะ กบฏรศหนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยปัจจุบันคือสวน รมณีนาถอยู่ที่ อยู่ที่ ใกล้ๆวัดสุทัศน์ครับนะฮะ ใครแนะนำว่าอ่านหนังสือเล่มนี้ก่อนนะครับความหนาก็ สองร้อยห้าสิบหน้านะครับสองร้อยห้าสิบหน้าหน้าในก็จะมี ภาพประกอบนะครับหนังสือทำอย่างดีเลยครับเป็นปกแข็ง นี่ฮะนี่คือผู้เขียนนะครับ ร้อยตรีเนตรพูนวิวัฒน์ ถ่ายปีสองสี่เจ็ดห้า นี่นักโทษขณะอยู่ในคุกครับ ก็อยากให้ ทุกท่านได้ลองซื้อไปอ่านกันนะครับ ราคาเล่มละ สามร้อยห้าสิบ บาทครับ สามารถสั่งซื้อใน ไลน์ แอด แอดไตรสามสามสาม นะครับ ไลน์ แอด แอดไตรสามสามสาม สั่งซื้อที่คุณบูมครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ เก้า สอง สอง แปด สอง สี่ ครับผม ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ เก้า สอง สอง แปด สอง สี่ ครับ สี่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ เก้า สอง สอง แปด สอง สี่ แล้วหามาอ่านกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ